ครับผมและตอนนี้ผมและทีมงานนะครับ ก็ได้ขับรถตวยก้นน้องพิมพ์นะครับกับคุณพ่อนะครับ เพื่อ ไปสัมผัสกับบรรยากาศนะครับบ้านๆนะครับที่น้องพิมพ์เปิ้นได้ อาศัยอยู่นะครับ ขับตวยก้นไป นะครับส่วนมากแล้วสองข้างทางนะครับก็จะเป็นป่า เป็นเขาฮ่ามาป่าก็มีเนอะ ใช่ ครับผมครับไปเรื่อยๆเลยครับอันนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะครับข้างทางนะครับลำห้วย อันนี้น้องพิมพ์พาลุงเสมมาดูอย่างพาลุงเสมมาดู ห้วย
มาดูห้วยเจ้า
ลำห้วยลำห้วยนี่เป็นห้องว่าลำห้วยอย่าง
เป็นลำห้วยกุยพาดูเจ้าภาษา
กุยพาดูอ่าปกติแล้วมีป่าก็เจ้า
มีเจ้ามีเป็นป่าธรรมชาติ
อ๋อยัง ป่าธรรมชาติเลย
เจ้า
ยังปลากระพงปลาบึกนี่มีก็ปลาบึกที่มีหนวดเพื่อนย่างขายนี่มีก็
อันนี้มันน่ามีนะเจ้า
บะหมี่กะ
มามีเจ้าอันนี้อยู่ในทะเลหรือเปล่าเจ้า
อ๋อ อ๋อบัดใจกะบะหมี่เลย
มามีเจ้า ปีนี้น้ำน้อยเจ้า
เจ้า เดี๋ยวน้องพิมพ์จะพาลุงเสมกับทีมงานไปดูอย่างเขาไปดูอย่างครับ
น่าจะไป โกดัง ไปโกดังเจ้าไปพอเป็นมัดหอมไปพอโกดังหอมเจ้า
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปกันเลยไปลุย
ไปเจ้า
แล้วที่นี่ที่ไหนค่ะที่ปาลุงเสมมา
อันนี้เป็นโกดังมัดหอมเจ้า
เป็นโกดังมัดหอมโอเคป่ะเราไปดูบรรยากาศทางในกัน
เจ้า ไปเจ้า
ได้ยินข่าวว่าทางในนี่เป็น เอฟ ซี ลุงเสมและลุงชัยแต่ก่อ
แม่นเลยเจ้าก่อนที่จะมาถ่ายเพิ่นบอกว่ามาถ่ายที่โกดังหอมเพเนอร์เพราะว่าเป็น เอฟ ซี แฟนตัวยงเล้ยเจ้า
โอ ถ้าเป็น เอฟ ซี นี่เขาเดือดเขาเขาเสียงดังนี่มาเป็นอย่างไร
มาหุ้มเหมือนกันเจ้า
สวัสดีครับ น่เสียงตอบรับดีขนาดเนี้ยบัได้ยินครับขอแหมกำครับ
เอาดังๆเลยครับ
อ่า
เออ
บดังครับขอเปลี่ยนเป็นเครือกได้ก่อนครับเอาเครือกได้ได้ก่อนขอเปลี่ยนเป็น ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
จ้าดีไว้ก่อน
ครับผมพอดีผมมาแอลน้องพิมพ์พามาแอลปามาแอล
นะ
ครับผมพอจะมีหอมฟรีสักสี่กิโลก่อนครับ ไอ้อย่างเงี้ยปิ้งนะแสดงว่าไปได้ละเนาะ อ๋อครับผมครับ
ได้กับฟรีไปเอาได้ เปลือกมันนะ
อันนี้นะครับวิถีชาวบ้านของอำเภอบ้านโฮ่งเนาะอันนี้ก็คือวิธีการมัดหอมนะครับ
แม่นเจ้า แม่น
อันนี้ก็บ้านผมฮ้องหอมแดงหรือว่าหอมบัว นะครับ ส่วนภาคกลางนี่เป็นฮ้องว่าหอมแดงเนาะ
เจ้าหอมแดงเจ้า
บ้านเฮานี่ฮ้องหอมบัวประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้สามารถนำไปแกะกินได้เลยไหมงอครับ เหมือนลำไยนะกะมาคล้ายๆลำไยนะลำไย
น้ำพริกกาอย่างกาใส่แกงอ่ะไอ้ไม่แกะกินดิบ
โอ้
อันนี้มัน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ นี่เป็นหอมเจื้อ
หอมเจื้อเอาไปต่อเจื้อจ้ะเอาไปปลูกต่อ
อ๋อไปต่อเจื้อ ครับ
<coughs> แม่ปกติมันจะไซส์ใหญ่กว่านี้จ้ะถ้าเป็นหอมที่มันเอาไว้ขายเอาไว้กินเนี่ยจ้ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ อันนี้ถามนะครับเนอะอันนี้ผมอยู่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ฮู้จักผมพ่องก่อนครับ ฮู้จักอยู่เนาะครับเนาะ ครับแล้วอันผมจะถามมาได้ว่าใครโสดพ่องเนี่ย มีใครโสดพ่องครับ ลุงชายมานี่เลย อ่าแต่แกล้งมาได้ยินเนอะ อันนี้ผมถามไปละใครโสดใครโสด อ่าตัวจริงนี่หล่อแต่อันแสดงมีใจเนอะ คนนั้นต้องมีใจแน่นอนละ เอาอยู่บ้านโฮงนี่เหียบอกครับเอาไปเคยบ้านโฮงบอ แต่อย่างเงียบปิ้งหมด มันมีใครเอานะครับเนาะ เพราะว่าหัวมันมาเหมือนเปิ้ลก็ว่าใหญ่ ทรงผมมันมาเหมือนเปิ้ลก็ว่าใหญ่ครับ ปะเอาว่า ว่าจะด่าของเขาแล้วไปเลย โอเคนี่เลยนะครับ สำหรับของฝากจากน้องพิมพ์นะครับเด็ดไอดอลจังหวัดลำพูน
อ่า
นะครับซึ่งเปิ้ลอาศัยอยู่อำเภอบ้านโฮ่งของจังหวัดลำพูนครับนี่อันนี้เป็นผ้าทอมือเลย
แม่นเจ้าใช้มือในการทอเลยเจ้า
ใช้มือในการทอ
แม่นอันนี้เป็นถุงย่ามเจ้า
โอ้ เป็นถุงย่ามเปิ้ลฮ้องว่าเป็นถุงย่าม
เจ้าเป็นถุงย่าม
อ๋อครับผม
ทอมือเป็นกีคาดเอวเจ้าปกติถ้าเกิดว่าทอเครื่องจะเป็น จะจะมีเครื่องเป็นตัวไม้ใหญ่ๆแล้วก็ไว้ทอแต่ว่าอันนี้นี่มันเป็นกีเอวจ้ะ
มัน จี เอล
กีเอวก็คือมันจะ
จี เอลจี
มันจะมีเหมือนอะไรอย่างคาดเอวไว้แล้วก็ทอใช้มือทอ
ขาเอวทอทอใช้มือทอ
จ้ะ แบบดั้งเดิมจ้ะ
ครับ แล้วปกตินี่ขายใบละ
ขายใบละสามร้อยขึ้นจ้ะ
สามร้อยขึ้นแล้วแต่
จ้ะ แล้วแต่จ้ะว่ามันลายอันไหนทำยากลายไหนทำง่ายแล้วก็อยู่ที่ ลักษณะของมันตัวเองจ้ะ
โอ้ครับผม นี่โอเคเหรอของคุณนี่นี่ถูกใจกะถูกใจใบนี่กะ
ถูกใจใบนี้
เอ่ออันนี้ลุงชัยเปิ้ลถูกใจใบนี้
อืม จ้ะ
ครับผมอันนี้เปิงกับใบหน้าเนาะเพราะว่ามันขาวเหมือนกันไง
อืม
หน้าตาแกก็ขาวไง
นี่ก็
ครับ
นี่ก็ขาวปูนนี่ก็ขาว อืม
ครับอันนี้หมายความว่าเฮาพกเฮาพาได้
ไม่
สะพายได้ทุกวัน
สะพายได้ทุกวัน
บะเกียวกับวัน
บะเกี่ยวจ้ะ
อ๋อสะพายได้ถึงวันมันมีปัญหาอันนี้ก็เอาไว้ใส่แก้วใส่ขวดอันนี้นะถ้าเป็นลักษณะของลุงชัยก็จะมีแก้วและขวด
อืม จ้ะ
อาจจะมีบะขามน้อย อยู่ตัว เนาะ อู้บ่ได้คอเปิ้นยาวแต่กะคอสั้นคอยาวเนี่ยที่เปิ้นใส่ห่วงอะ
อ๋อ อันนั้นนี่จะเป็นคือกะเหรี่ยงจะมีหลายกะเหรี่ยงเจ้าจะมีอยู่สี่กะเหรี่ยง จะมีอยู่สี่อย่างเจ้ากะเหรี่ยงโปกะเหรี่ยงสกอกะเหรี่ยงคอยาว แล้วก็กะเหรี่ยง
น่าจะเป็นกะเหรี่ยงกะเหรี่ยง ถ้าจำคือกะเหรี่ยงดำหรือเปล่าครับ
อ่าน่าจะประมาณกะเหรี่ยง
คือสี่อย่างเนี่ยจะ ที่ที่อู้
จะเป็นหลักๆอะเจ้า
อู้ภาษา
เป็นหลัก
อู้คล้ายๆกันเลยก็คือกะเหรี่ยง
ที่อู้คล้ายๆกัน
ๆโต๊ดนี่หยัง
กะเหรี่ยง
ตดแห้ง
เด้อเสียมารยาทเด้อ
โอ้
อ่า
ตดแห้ง
ที่ ที่เขาจะใส่ตะคอหั่นอันนั้นเป็นเรียกว่ากะเหรี่ยงคอยาวเจ้า
อ๋อคอยาว
จะจะเป็นแหมอย่างหนึ่ง
คือการแต่งกายภาษาเปลี่ยนแบบหนึ่ง
อ่า
อ๋อครับ
แต่แต่จะอยู่ในกลุ่มกะเหรี่ยงเหมือนกันเลยครับ
อยู่ในกลุ่มกะเหรี่ยง
แม่นจ้ะ
สี่สี่
ครับ ส่วนมากแล้วเพิ่นก็จะทำ เกษตรกรรมเกษตรกร
พยายาม
อ่าแม่นจะเป็นเกษตรกรเลี้ยงแล้วก็จะมีอาชีพมัดหอมมาอย่างเงี้ยเจ้าอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเจ้า
เป็นเกษตรกรเลี้ยง มัดหอม เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อ่าแม่นเจ้า
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเจ้า
เนาะแล้วแล้วทางลุงเสมจะให้น้องพิมพ์สื่อสารให้ได้ก่อน ว่า
อ๋อได้
แปลงนะ
ไปสื่อสารก็คือวิถีชีวิตการเลี้ยงวัวเพื่อน
อ๋อได้เจ้า
แบบว่าเมื่อวันเมื่อเช้านี่เพื่อนปล่อยเลยกะปล่อยไปกินธรรมชาติเลยกะ
บ่าจ้ะตอนเมื่อเช้าบ้านก็จะฮื้อหญ้าจ้ะแล้วพอตอนประมาณช่วงบ่ายๆงัว
เดี๋ยวให้ปู
งัวก็จะฮ้อน
อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับ
งัวงัวจะฮ้อนไปก็เลยจะปล่อยขึ้นห้วยขึ้นไปกินน้ำไปกินหญ้าอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวลุงเสมจะถามพอดีของลุงเสมมีตัวหนึ่ง
อ่า
เออมันผอมมันบอกว่ากินข้าวกินอย่างห่อไว้ปล่อยรวมฝูงเป็นได้ก็ ตัวเนี้ย
มาพี่มาหุ้มเหมือนกันเจ้า
ทิ้งไปอยู่ด้วยฝูงวัวเปิ้นบอกเพื่อ
ถ้าเป็นงัวใครสิอู้อย่างเตยอย่างนุกตกได้
ก็คุณบ่กินข้าวบ่กินน้ำอ่ะ
มากินห้าอย่างเกี้ยกว่าห้าเรียบแล้ว
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวลุงเสม กับทีมงาน เนอะ
เนี่ย
จะขอตัวอนุญาตปิดก่อนขอขอบคุณนะครับสำหรับอ่าย่าม
เจ้า เจ้า
ครับขอบคุณคุณพ่อคุณพ่อชื่ออย่างก็ครับ
ที่ต้นครับ
อ่าป้อต้นอันนี้ก็น้องพีม
เจ้า
นะครับโอเคเนาะขอปิดก่อนขอขอขอบคุณตัวนะครับ
เจ้ายินดีเจ้าเขาหน้ามาแอลเห็นได้นะเจ้า
ขอบคุณครับ โอเคจับมือหน่อยอาโมชาเพอ
เจ้า <laughs>
โลเอโดมะคุณเจ้าก็
ไม่เป็นไร
อ๋อน่ารัก
รอแอะน่ารักจังเลย
น่ารักจังเลย
อ่ะ รอแอะดอมะ
อา
อาโม่ชาเพอ
อ่า
อะไรพะแหลมีเหรออะไรพะแหล
เอ้ยเพื่อนเลย
อะไรไปแลไปว่า
ไปไหน
ไปไหนลีโคแล
ไป อะอย่างเหรอ
ลีโคแลลีโคแลก็คือไปไหน
อ๋อลีคแลลุงเสมจำผิด
ว่ายังบ่จ้างนะว่านะ ว่า
โอเคบ๊ายบาย
ไปจ้า
บ๊ายบายค่ะ
ดีค่ะ